สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับ วันนี้เรามีเรื่องจะประกาศนะครับ ก็คือวันนี้นะครับเราจะมาทำการสุ่มสายการแข่งขัน เอแม็ท ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 9 มีนาคมนี้นะครับ ก็ที่งาน Open House HKW นะครับ ฮั่วเคี้ยววิทยาลัยนะครับ ครั้งที่ 2 นะครับ ซึ่งในการแข่งขันในครั้งนี้เราได้รับเกียรติเป็นกรรมการกลางนะครับ ก็ซึ่งเราจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดนะ เราจะทำแบบให้ทุกคนเห็นไปเลยนะครับว่าแบบทั้งการจับฉลากของสายอ่ะเราไม่ได้วางสายเองนะครับ ก็เป็นการสุ่มขึ้นมานะ กฎของการสุ่มก็คือในเกมที่ 1 โรงเรียนเดียวกันจะไม่เจอกันนะครับ ซึ่งในกรณีที่ถ้าเกิดผมสุ่มแล้วเจอกันเอง เราจะสุ่มใหม่นะครับ ก็ในการแข่งขันนะครับกฎผมยังไม่แน่ใจอย่างชัดเจนนะว่าจะใช้กฎเปลี่ยนทุกตาหรือว่า 2 ตาแรกสลับกันในโต๊ะนะครับ แล้วเกมที่เหลือส่งตลอดรีใหม่รีลำดับอะครับ ก็อันนั้นก็เดี๋ยวเจอกันที่รายละเอียด เดี๋ยวขอปรึกษากับทางคณะกรรมการอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เราจะมาเริ่มสุ่มสายนะครับ ก็ครั้งเนี้ยจะเป็นการสุ่มของประถมก่อน ซึ่งประถมนะครับจะมีทั้งหมด เท่าที่ผมดูนะ ประถมจะมี 41 ทีมนะครับ ซึ่งจะมีทีมหนึ่งชนะบาย ซึ่งการสุ่มในครั้งนี้ คนที่ได้ที่ 1อ่ะก็คือโต๊ะแรกนะครับ เราจะรันแบบนั้นนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย นี่นะครับ ทั้งหมด 41 ทีมครบนะครับ ผมเช็คแล้วนะ ก็เราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยนะ แบบเรียวๆเลยนะครับ นี่ ตรงนี้อาจจะไม่มีการตัดต่อนะครับ ก็มาดูกันว่าโรงเรียนแรก The Matrix 1นะครับ The Matrix 1คำว่า The Matrix 1ก็คือ The Matrix ทีมที่ 1 นะครับ ซึ่งแต่ละโรงเรียนอาจจะส่งมามากกว่านี้ เราก็จะเขียนลำดับไป แล้วก็ลำดับที่ 47 หมายถึงว่าตอนส่งรายชื่อมาอยู่ลำดับ 47 ครับ เพื่อไม่ให้คลาดเคลื่อนนะ ก็อันนี้ทีมที่ 1 นะครับ นี่ The Matrix นะ ต่อมาลบ The Matrix ออกนะครับ เหลือ 40 นะ แล้วก็สุ่มต่อเลยนะครับ ใครจะได้ไปเจอกับ The Matrix นะครับ มาดูกันครับ เอกปัญญาส่งมาเยอะนะครับ รายการนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับ เอกปัญญา แล้วก็เห็นโรงเรียนจากสกลนครครับ เจอกับฮั่วเคี้ยววิทยาลัยทีมที่ 3 นะครับ ทีมที่ 3 ลำดับที่ 32 นะครับฮั่วเคี้ยวได้อยู่โต๊ะ2นะครับ มา เราจะสุ่มอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาดูกันนะครับ ทีมที่ 3 นะครับ ทีมที่ 3 ทีมที่ 3 เป็นโรงเรียนไตรมิตรศึกษาลำดับที่ 1 ไตรมิตรศึกษาทีมที่ 1 ลำดับที่ 33 ครับ ตอนสมัครนะครับ ก็นี่นะ มาดูนะครับ ไตรมิตรจะได้เจอกับใครนะครับ ไตรมิตรไตรมิตรไตรมิตรได้เจอกับโรงเรียนอะไรเอ่ย ไตรมิตรได้เจอกับบ้านนาลานข้าวหนึ่งนะครับ นี่นะ บ้านนาลานข้าวหนึ่งลำดับที่ 4 นะ อยู่โต๊ะที่ 4 นะ ก็ตอนนี้ผ่านไป 4 ทีมแล้วนะครับ ก็มาดูทีมที่ 5 นะครับ ทีมที่ 5 ทีมที่ 5 นะ ทีมที่ 5 ทีมที่ 5 เป็นบ้านโนนสง่านะบ้านโนนสง่าลำดับที่ 1นะครับบ้านโนนสง่าบ้านโนนสง่าอันดับที่ 1นะครับ ไปเจอกับใครครับทีมที่ 6นะครับทีมที่ 6ทีมที่ 6เป็นโรงเรียน สาธิตมสวประสานมิตรนะครับเขามาไกลมากเลยนะผมได้ยินชื่อสาธิตอะก็คือแบบตึงนะครับตึงมากตึงมือเลยสาธิตมี2สาธิตนะครับมีสาธิตมขกับสาธิตมสวนะก็ตามที่เห็นมานะครับสาธิตขอนแก่นก็เก่งครับทีมนี้ก็ไม่น่าจะธรรมดานะครับ ต่อมาเป็นทีมที่ 7นะครับทีมที่ 7มาดูกันนะครับทีมที่ 7จะเป็นใครนะครับ ทีมที่ 7เป็น มหาไทยศึกษาขอนแก่นนะครับมหาไทยศึกษาขอนแก่นนะทีมที่ 1นะครับ มาต่อนะครับทีมที่ 8นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับตอนนี้ มาดูนะครับว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรนะครับโรงเรียนเอกปัญญานะครับอันดับที่ 1เอกปัญญาอยู่โต๊ะเดียวกับสาธิตเลยนะครับมาน่าจะตึงมือนะครับเอกปัญญาค่อนข้างขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นโรงเรียนที่แบบทั้งประถมและมต้นค่อนข้างเก่งนะครับ เดี๋ยวนะครับขอเช็คก่อนว่าเมื่อกี้เราได้ลบเอกปัญญาทีมที่ 1ออกยังเรายังไม่ได้ลบนะครับขออนุญาตลบนะเอกปัญญาทีมที่ 1นะเพื่อไม่ให้เกิดการทับซ้อนนะครับนี่ลบเรียบร้อยนะโอเค เหลือ33ทีมนะครับนี่ ต่อมา ไปต่อนะครับไปต่อ ต่อมาเป็นทีมที่ 9นะครับทีมที่ 9ทีมที่ 9เป็น บ้านทุ่งชมพูทีมที่ 1ครับบ้านทุ่งชมพูทีมที่ 1นะครับ ไปพบกับทีม บ้านโคกไม้งามทีมที่ 2ครับบ้านโคกไม้งามทีมที่ 2นะครับ เป็นโต๊ะที่ 10นะครับ ต่อมานะครับโต๊ะที่ 11นะครับโต๊ะที่ 11ของประถมนะครับโต๊ะที่ 11ของประถมนะครับ เป็นโรงเรียน หนองแวงโศกพระหนึ่งนะครับหนองแวงโศกพระหนึ่งบ้านหนองแวงโศกพระหนึ่งนะครับโต๊ะที่ 1โต๊ะที่เท่าไหร่อ่ะโต๊ะที่ 11นะครับ เป็นทีมที่ 1นะไปเจอกับเมื่อกี้โรงเรียนอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะครับเมื่อกี้ ก็อันนี้เป็นทีมที่ 11นะครับ ใช่ไหม ใช่ครับทีมที่ 11อ๋อทีมที่ 11ยังไม่เจอคู่นะ11ไปเจอกับ ใครครับ12เป็นฮั่วเคี้ยววิทยาลัย2นะครับก็คือฮั่วเคี้ยววิทยาลัยทีมที่2นะครับนี่ ฮั่วเคี้ยววิทยาลัยทีมที่2นะครับ ต่อมานะครับทีมที่ 13ครับทีมที่ 13 13จะเจอใครครับ13จะเจอใคร13นะครับเป็น บ้านทุ่งโพครับบ้านทุ่งโพบ้านทุ่งโพนะ13ครับบ้านทุ่งโพ บ้านทุ่งโพโต๊ะทีมที่3นะบ้านทุ่งโพทีมที่3นะครับ บ้านทุ่งโพจะไปเจอกับใครครับบ้านทุ่งโพ บ้านทุ่งโพไปเจอกับชุมชนกระนวลนะครับชุมชนกระนวลทีม1นะครับ ไปต่อนะครับ บ้านโคกไม้งามทีมที่1นะครับ บ้านโคกไม้งามทีมที่1นะครับเอ๊ะบ้านโคกไม้งามเหมือนจะออกไปแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับบ้านโคกไม้งามขอเช็คให้แน่ใจนะเหมือนจะออกไปแล้วหรือเปล่า ทำไมออกซ้ำหรือเปล่า บ้านโคกไม้งามอ๋ออันนั้นเป็นทีมที่2นะครับอันนี้เป็นทีมที่1โอเคไม่ซ้ำนะอันนี้ทีมที่1นะครับบ้านโคกไม้งามทีมที่1ไม่ซ้ำนะครับไปเจอกับอะไรนะครับตอนนี้เราก็ไม่ชัวร์ลำดับแล้วนะครับก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้อีกทีนะ บ้านหยวก1นะครับบ้านหยวก1นะครับบ้านหยวก1ไปต่อนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็ขึ้นลำดับให้นะครับก็คือเราไม่แน่ใจลำดับแล้วนะ บ้านโคกทุ่งยังนะครับ บ้านโคกทุ่งยังนะครับแล้วทีมที่ 1นะครับ ไปต่อนะครับ ไตรมิตรศึกษาทีม2ครับไตรมิตรศึกษาทีม2นะครับ ไปต่อนะครับ บ้านห้วยเกิ้งวัฒนาเสรีราชบำรุงนะครับบ้านห้วยเกิ้งวัฒนาเสรี ราชบำรุงทีมที่1นะครับทีมที่1ไปต่อนะครับไปต่อ บ้านนาลานข้าว2ครับบ้านนาลานข้าว2นะครับ ไปต่อครับไปต่อ บ้านสีเสียดทีม1ครับบ้านสีเสียดทีม1นะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาดูนะครับว่าจะเป็นทีมอะไรต่อไปนะครับเป็นโรงเรียนฮั่วเคี้ยววิทยาลัยทีม1นะครับฮั่วเคี้ยววิทยาลัยทีมที่1นะครับ ไปดูกันต่อครับว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรนะครับ เป็นโรงเรียน บ้านทุ่งโพ1ครับบ้านทุ่งโพ1นะครับ ก็ไปต่ออย่างรวดเร็วนะครับมาดูกันว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรนะครับตอนนี้ ก็เป็นโรงเรียน ฮั่วเคี้ยววิทยาลัยทีม4ครับฮั่วเคี้ยววิทยาลัยทีมที่4นะครับ ก็ไปต่อนะครับเหลืออีก17ทีมนะครับทีมสุดท้ายจะได้ชนะบายนะครับ ทีมต่อมาก็เป็นบ้านน้ำปู่1นะครับบ้านน้ำปู่1นะครับจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ ไปต่ออย่างรวดเร็วครับเหลือ16ทีมนะครับ ก็ทีมต่อมานะครับก็จะเป็นโรงเรียน บ้านโนนสว่างหนองตะนา บ้านโนนสว่างหนองตะนา1นะครับ ไปต่อนะครับไปต่อ มาดูครับว่าจะเป็นทีมโรงเรียนอะไรต่อไปนะครับ เป็นโรงเรียนเอกปัญญาทีม2ครับโรงเรียนเอกปัญญาทีมที่2นะครับไปต่ออย่างรวดเร็วนะครับเหลือ14ทีมนะครับก่อนจะเป็นของมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ต่อมาครับเป็นโรงเรียน บ้านโนนสว่าง หนองตะนา2ครับบ้านโนนสว่างหนองตะนา2ครับอันนี้คือเราไม่ชัวร์นะว่าเขาอยู่โต๊ะเดียวกันหรือเปล่าเช่นเมื่อกี้ฮั่วเคี้ยวก็แบบ เป็นฮั่วเคี้ยวไปเจอกับใครก่อนแล้วก็มาเจอแบบก็เป็นฮั่วเคี้ยวอีกทีหนึ่งอ่ะก็เลยแบบไม่แน่ใจนะว่าเขาอยู่โต๊ะเดียวกันไหมซึ่งในกรณีนี้มันเป็นการสุ่มนะครับเราจะไม่มีการสลับที่นะครับยกเว้นกรณีเดียวครับโรงเรียนตัวเองเจอโรงเรียนตัวเองนะครับ ก็ไปต่อนะครับ ทีมต่อมานะครับจะเป็นโรงเรียน บ้านนาลานข้าว3ครับบ้านนาลานข้าว3ไปต่อนะครับอย่างรวดเร็วเหลือ12ทีมสุดท้ายครับเหลือ12ทีมสุดท้าย ก็จะเป็นโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นเขต1นะครับขอนแก่นทีมที่1นะครับนี่นะ ทีมนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าฝึกโดยประธานชมรมเอแม็ท มหาวิทยาลัยขอนแก่นเลยครับก็มาดูกันต่อครับว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรก็เป็นโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูนะครับชุมชนโนนหันวันครูทีมที่1นะครับ ก็ไปต่อกันเลยนะครับเหลือ10ทีมสุดท้ายนะครับ อย่างรวดเร็วครับอย่างรวดเร็วตอนนี้ ทีมต่อมานะครับก็จะเป็นโรงเรียนบ้านนาชุมแสงครับบ้านนาชุมแสงทีม1ครับบ้านนาชุมแสงทีม1นะครับ
ต่อมานะครับต่อมา ก็จะเป็น โรงเรียนบ้านเนินสะอาดครับโรงเรียนบ้านเนินสะอาดทีมที่2ครับอันนี้มาจากสระแก้วนะสระแก้วนี่เป็นโรงเรียนแบบตึงๆทั้งนั้นนะเพราะว่าเช่นวังน้ำเย็นก็ตึงมากมาจากสระแก้วเหมือนกันก็เลยคิดว่า ทีมนี้ก็ไม่น่าจะธรรมดาทำมาไกลมาก มานะครับ ต่อมาเลยนะครับ จะเป็นโรงเรียนอะไรเอ่ยเป็นโรงเรียนบ้านทุ่งโพสองครับ บ้านทุ่งโพสองครับก็นี่นะครับ ไปต่อเลยครับบ้านทุ่งโพสองนะบ้านทุ่งโพสอง ไปเจอกับโรงเรียนอะไรเอ่ย ไปเจอกับอนุบาลโนสะอาดหนึ่งครับอนุบาลโนสะอาดหนึ่งครับ ไปต่อนะไปต่อเหลืออีก6ทีมสุดท้ายนะเจ็บคอแล้ว ก็เป็นโรงเรียนเอกปัญญา3ครับเอกปัญญาทีมที่3นะครับ มาดูกันว่าทีมต่อไปจะเป็นทีมอะไรนะครับ จากโรงเรียนอะไรเอ่ยเป็นโรงเรียน บ้านเนินสะอาดครับ บ้านเนินสะอาดเขาอยู่ในโต๊ะเดียวกันไหมเนี่ย เขาว่ากรรมการไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นระบบสุ่มนะซึ่งถ้าอยู่ในโต๊ะเดียวกันเขาต้องตัดกันนะครับซึ่งเขาอาจจะเป็นทีมเก่งทั้งคู่ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่นี้มันเป็นระบบสุ่มนะครับ ก็เราไม่มีการตัดต่อนะครับสามารถดูเต็มคลิปได้เลยตรงนี้ ก็เป็นโรงเรียนอะไรต่อไปนะครับ เป็นโรงเรียนโพชัยดอกคำครับโพชัยดอกคำทีมหนึ่งครับโพชัยดอกคำทีมหนึ่ง เหลือ3ทีมสุดท้ายครับมาดูว่าใครจะได้ชนะบายไปในเกมแรกนะครับ หรือว่าจะไปเพิ่มในหน้างานนะเดี๋ยวดูก่อนนะเป็นโรงเรียนบ้านหินหาวเนินงามครับบ้านหินหาวโนนงามเอาใหม่ครับบ้านหินหาวโนนงามทีมที่1ครับ แล้วทีมสุดท้ายนะครับ ที่ไปเจอกับบ้านหินหาวนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนจากบ้าน โนนสง่าครับโนนสง่า2นะครับโนนสง่า2แล้วก็ทีมที่ชนะบายครับทีมที่ชนะบาย แต่ต้องดูก่อนนะถ้าคู่แข่งไม่มาเราอาจจะจับใส่ต้นนะครับ อันนี้ตอนนี้เป็นในฐานะชนะบายนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านหนองพวง1ครับบ้านหนองพวง1นะ ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น แผ่นไว้ให้นะ ว่าใครได้อยู่ลำดับไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในกลุ่มด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ของประถมก็จบลงที่เรียบร้อยนะเราก็รู้สายกันไปแล้ว ก็ต่อมานะครับจะเป็นของม.ต้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจัดสายให้นะครับ ก็ ไปดูกันต่อเลยนะครับ
ครับก็มาต่อกันที่ผลฉลาก การแข่งขันในรุ่นม.ต้นนะครับ ก็คือเราได้ทำฉลากมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็เลยเราจะใช้การสุ่มแบบกระดาษบ้างนะครับ ก็จะมีการสุ่มจริงๆนะ แล้วเราจะไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ เพื่อจะได้เห็นว่าเป็นการสุ่มจริงๆ ซึ่ง เราจะ ใช้ถ้วยในการจับนะครับนี่ เพื่อให้สมเกียรติกับ ฉลากที่ทุกคนจะได้ตามลำดับนะครับ เราก็มานับก่อนครับว่าครบ 28 ทีมไหมนะครับ แล้วผมจะคำนวณให้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 ใช่ไหมมัน28หรือ29ทีมผมไม่แน่ใจนะ นี่นะครับ ต่อจากนี้ก็คือถ้วยจะลอยแบบนี้นะครับเพื่อเอ้ย แป๊บนึงนะ ขอหาที่วางครับเพราะว่าเราต้อง ใช้มือในการเปิดฉลากนะครับถ้วยจะวางอยู่แบบนี้นะทุกคนนี่ในมือเราไม่มีอะไรนะครับตอนนี้เดี๋ยวนะทุกคนจะเห็นไหมนี่นะในมือเราไม่มีอะไรนะครับทุกคน นี่นะครับ กติกา การจับเบี้ยแล้วก็การจับฉลากนะครับเราจะนี่นะไม่มีอะไรนะ พร้อมนะครับทุกคน โต๊ะที่1จะเจอใครนะครับมาลุ้นกันนะ เราก็
ลุ้นกันเลยนะครับมาโต๊ะที่1เริ่มได้ใครมา โรงเรียน ฮั่วเคี้ยววิทยาลัยทีมที่2ครับฮั่วเคี้ยววิทยาลัยทีมที่2นะครับอยู่โต๊ะที่1นะครับฮั่วเคี้ยววิทยาลัยทีมที่2ครับอยู่โต๊ะที่1นะครับมาแล้ว ต่อมานะครับเอาใหม่นะขอจับ ไม่มองครับไม่มองนี่นะมาเป็นโรงเรียน กระเทียมวิทยาลัย2นะครับกระเทียมวิทยาลัย2ทีมกระเทียมตึงมากครับผลงานล่าสุดเขาคือรองแชมป์สมาคมแห่งประเทศไทยนะครับในรายการโคราชนะครับผมได้ส่องดูอยู่นะครับตึงมากตึงมากโรงเรียนนี้ลำดับที่2ครับเป็นโรงเรียนกระเทียมวิทยาลัยกระเทียมวิทยา2นะครับนี่นะของรุ่นม.ต้นนะครับนี่ เดี๋ยวเราประกบคู่ไว้ให้นะครับต่อมา สุ่มครับสุ่มต่อมานะทีมที่3ทีมที่3ครับเป็นโรงเรียนอะไร เป็นโรงเรียนน้ำปู่1นะครับน้ำปู่1จากจังหวัดอุดรธานีนะครับน้ำปู่1นะน้ำปู่1จากจังหวัดอุดรธานีนะครับ พบกับโรงเรียน3 2 1โอ้โหเขาจะว่าไหมเนี่ยมันอยู่โต๊ะเดียวกันอะ พบกับโรงเรียนกระเทียมวิทยาลัย เอาใหม่ครับกระเทียมวิทยา1ครับขออภัยครับกระเทียมวิทยา1นะ มันเป็นผลฉลากอะรู้สึกว่าไม่รู้นะว่าส่วนใหญ่เขาจะทีมเก่งไว้แรกๆหรือเปล่าถ้าตามลำดับนะอันนี้เป็นทีม1และทีม2ซึ่งถ้าเกิดเขาเก่งจริงเขาต้องตัดกันเองซึ่งจากผลการคำนวณครับถ้ามี29ทีมใช่ไหมเราจะตีเป็น30นะครับรอบแรกจะเหลือ15รอบ2จะเหลือ เท่าไหร่อะเหลือประมาณ8นะรอบ2นะเหลือ8รอบ3จะเหลือ4รอบ4จะเหลือ2รอบสุดท้ายจะ เหมือนเข้าชิงแค่2คนปะก็คือพลาดไม่ได้หรือพลาดได้1นี่แหละทุกคนนี่นะซึ่งถ้าเกิดเขาอยู่ในโต๊ะเดียวแบบนี้ก็กำลังคิดอยู่เลยว่ามันเป็นผลดีไหมอะ ซึ่งมันเป็นผลแบบสุ่มนะเราก็ไม่ได้มีอะไรในมือนะนี่มันเป็นผลแบบสุ่มนะเราก็ไม่แน่ใจนะว่ายังไงนะครับ แต่มันเป็นผลฉลากแบบสุ่มอะทุกคนคือโต๊ะแรกอะไม่ได้เจอกันหรือว่าอาจจะใช้ระบบแรนดอมทุกเกมอันนั้นก็คือรอดไปครับแต่ว่าถ้าเจอภายในโต๊ะเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ต่อมาครับโต๊ะ ลำดับที่5นะครับเป็นโรงเรียนฮั่วเคี้ยววิทยาลัย1ครับฮั่วเคี้ยววิทยาลัยทีมที่1ครับ จะไปพบกับโรงเรียน อะไรนี่นะ ปิงปิง โรงเรียน มัธยมเทศบาล6อุดรธานีทีมที่1ครับมัธยม6อุดรมัธยมเทศบาล6อุดรธานีทีมที่1นะครับพบกับฮั่วเคี้ยววิทยาลัยทีมที่1นะครับ ต่อมานะครับในทีมที่7นะทีมที่7ทีมที่7นี่นะทีมที่7พบกับโรงเรียน กระเทียมวิทยา3ครับกระเทียมวิทยา3ครับกระเทียมวิทยา3กระเทียมวิทยา3พบกับใครอ้าวเดี๋ยวมันตกนะครับทุกคนมันตกเอาใหม่นะ ขอรีก่อนนะครับนี่ในมือไม่มีอะไรนะรีสุ่มนี่นะสุ่มเอาสุ่มนะ นี่อันนี้นะครับมา3 2 1พบกับโรงเรียน เอ้ยมาเจอกันในโต๊ะอีกแล้วว่าเขาต้องตัดกันอีกปะเนี่ยพบกับโรงเรียนเทศมัธยมเทศบาล6อุดรธานี2นะครับ มันเป็นผลฉลากอะทุกคนคือเราก็จับตามนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดทางคณะกรรมการจะจัดใหม่อีกรอบนี่อันนี้เราไม่เกี่ยวแล้วนะครับก็อันนี้เรามาจับผลให้นะครับต่อมานะครับทีมที่9นะครับทีมที่9ในมือไม่มีอะไรนะทีมที่9ทีมที่9เป็นโรงเรียน สกลราชวิทยานุกูลทีมที่1ครับสกลราชเหรอสกลราช วิทยาลัยนุกูลนะครับสกลราชวิทยาลัยนุกูลทีมที่1นะครับไปพบกับ สกลมาแถวแถวอุดรนะก็ไกลอยู่นะครับสกล ไปพบกับน่าจะตึงเหมือนกันนะ3 2 1เป็นอะไรอะ เลยอนุกูลวิทยาครับเลยอนุกูลวิทยาทีม2ครับเลยอนุกูลวิทยาทีม2นะครับ สุ่มต่อครับสุ่มต่อ ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นผมง่วงๆนิดนึงนะเพราะผมต้องตัดให้เสร็จในคืนนี้นะเพื่อจะลง ในวันที่ทุกคนจะเห็นคลิปนะครับนี่ เป็นโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยทีมที่2ครับแก่นนครวิทยาลัยทีมที่2ครับเจอศึกหนักเหมือนกันนะอันนี้ผมส่งมาลองสนามนะครับแต่ในครั้งนี้นะผมไม่มีความเกี่ยวข้องกับทีมนะครับซึ่งตอนนี้เราได้เป็นคณะกรรมการกลางแล้วเราก็จับแบบจริงๆนะซึ่งไม่มีการวางสายกันเกิดขึ้นนะครับทุกคนนี่ในมือเราไม่มีอะไรนะก่อนจับนี่ แล้วก็ผลจากรอบที่แล้วคือจากในโทรศัพท์นะคืออันนี้เราทำมาก่อนก็เลยขอใช้แบบกระดาษนะครับเราไม่อยากพิมพ์ใหม่แล้วนะเจอกับโรงเรียนบ้านหยวกหนึ่งครับบ้านหยวกหนึ่งไม่คุ้นชื่อนะครับแต่ว่า เขาส่งมาเนี่ยเขาก็ น่าจะเก่งพอสมควรครับส่วนใหญ่ถ้าจะส่งนักกีฬาหาประสบการณ์ส่วนใหญ่จะส่งในเขตมากกว่านะแต่ตอนนี้เขาส่งข้ามจังหวัดนะครับรู้สึกว่าจะมาจากอุดรธานีนะทีมนี้น่าจะไม่ธรรมดาครับบ้านหยวกหนึ่งนะครับบ้านหยวกหนึ่ง ก็มาต่อกันนะครับนี่ใช้การสุ่มเหมือนเดิมนะครับทีมต่อมาเดี๋ยวนะ1 2 3 4 ทีมที่13นะทีมที่13มาดูผลนะครับเป็นโรงเรียน บ้านหนองกรุงวันดีประชาสรรค์นะครับค่อนข้างตึงเลยครับคนนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแถวเขตแชมป์เลยนะคนนี้อันตรายมากบ้านหนองกรุงวันดีประชาสรรค์นะครับมาดูว่าใครได้อยู่สายนี้สายนี้คือตึงมากเลยนะคนที่มาจับเนี่ย เดี๋ยวนะอันนี้ทีมที่เท่าไหร่ทีมที่1นะทุกคนนี่ทีมที่1ทีมที่1เดี๋ยวจะขึ้นผลไว้อีกทีนะครับขอเอาผลไว้ท้ายคลิปนะมาดูกันว่าจะเจอกับทีมอะไรนะครับ3 2 1เฮ้ยเดี๋ยวทางไหน Watch แก่นนครวิทยาลัยทีมที่1น้องชายผมเองนะครับว้าวเจอของแข็งตั้งแต่เกมแรกเลยน้องคนนี้ก็ไปที่3ระดับชาติมานะครับโอ้โหสุดยอดแล้วมาเจอกับทีมนี้ก็คือวัดกันไปเลยนะครับว่าใครจะชนะรู้สึกว่าเคยมีผลการเจอกันอยู่นะครับแต่เป็นหนองกรุงวันดีประชาสรรค์ชนะไปนะครับก็เห็นไหมครับว่าแบบไม่ได้วางสายนะชนกันแบบตึงๆเลยอะทีมแก่นนครที่โหดที่สุดในรุ่นที่ส่งมาครั้งนี้ก็คือทีมที่1นะครับ ใช่ไหม เราส่งถูกคู่ไหมเดี๋ยวนะทีมที่1เราไม่ชัวร์ว่าเป็นทีมน้องเราหรือว่า เขาเรียกว่าเด็กที่เราฝึกอยู่นะครับเดี๋ยวอันนั้นดูอีกทีนะก็มาดูนะต่อมานะครับต่อมา เป็นโรงเรียนบ้านสีแสดครับทีมที่1บ้านสีแสดทีมที่1ครับจาก จากโรงเรียนแถวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ โอ้ เขตนี้ไม่ธรรมดานะบ้านสีแสดคือเขามาจากร้อยเอ็ดซึ่งร้อยเอ็ดไม่เป็นเจ้าภาพนะซึ่งร้อยเอ็ดไม่ธรรมดาอยู่แล้วแล้วหนองกรุงวันดีประชาสรรค์ก็ไม่ธรรมดาแต่ว่าเจอกับแก่นนครนะครับ ก็มาลุ้นกันอีกทีนะต่อมานะครับใครจะได้เจอบ้านสีแสดนะ3 2 1เป็นเทศบาลวัดกลางอันดับที่1นะทีมที่1เทศบาลวัดกลางทีมที่1ครับผมไม่เคยเห็นวัดกลางเล่นเลยนะครับก็น่าลองครับน่าลองวัดกลางจากจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่แถวสนามกีฬากลางจังหวัดนะครับมาต่อมานะครับทีมที่17นะครับทีมที่17นี่อันนี้เลยนะ3 2 1อะไรอะเดี๋ยวกลับได้ไหมเนี่ยโอเค โรงเรียนมุกดาหารทีมที่1นะโรงเรียนมุกดาหารทีมที่1มุกดาหารก็มาไกลอยู่นะครับที่จริงอะคลิปที่ทุกคนเห็นวันนี้มันต้องไปแข่งที่มุกดาหารนะทุกคนแต่ว่าเราติดภารกิจกินเลี้ยงมานะครับก็เลยแบบน่าจะไม่ไปนะครับเพราะว่าน่าจะขับรถไม่ไหวขนาดตอนนี้มาถ่ายคลิปอะยังง่วงเลยคือเราต้องส่งผลฉลากเพื่อให้คลิปนี้ลงทันนะครับแล้วเราก็จะส่งผลเข้าไปในไลน์นะครับก็ขอปรึกษาคณะกรรมการอีกทีครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะก็ถ้ามีการปรับเปลี่ยนก็คือเกิดจากคณะกรรมการท่านอื่น มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ตอนนี้เราเป็นจับสายเบื้องต้นให้นะครับก็เพราะว่ามันมีการชนกันระหว่างโรงเรียนภายในโต๊ะนะมันก็เลยแบบมันจะเป็นการตัดเกมกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะเราก็เลยแบบไม่รู้ว่าเขาจะวางสายแบบเป็นแพ้เจอแพ้ชนะเจอชนะภายในโต๊ะ2เกมแรกหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร King of the Hill ปะเป็นการสลับการเล่นทุกตานะครับมา ต่อมาทำ1 2 3ทีมที่18นะทีมที่18ในรุ่นม.ต้นนะครับ3 2 1กลับด้านนะใช่ไหมกลับด้านเป็นโรงเรียนบ้านห้วยเกิ้งวัฒนะเสรีราชบำรุงทีมที่1นะครับ บ้านห้วยเกิ้ง วัฒนะราชบำรุง ทีมที่1นะครับ ต่อมานะครับทีมที่19ทีมที่19ตอนนี้คณะกรรมการไม่ไหวแล้ว ทีมที่19นะครับทีมที่19 3 2 1โรงเรียนโคกโพชัยทีมที่1นะครับขึ้นชื่อว่าแชมป์เขต2ในจังหวัดขอนแก่นนะครับโรงเรียนนี้ก็ตึงไม่ธรรมดานะครับคนนี้โหดอยู่นะโรงเรียนนี้โหดนะครับแต่ทีมนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ชื่อเขาด้วยนะว่าเขาคือใครนะครับโรงเรียนโคกโพชัยทีมที่1นะครับการเรียงเดี๋ยวจะเรียงให้อีกทีหนึ่งนะครับก็คือผลจะเรียงจากตามลำดับที่ท่านส่งมาแล้วก็ลำดับหมายเลขที่ผมวงเล็บไว้ข้างหน้านะครับต่อมานะครับทีมที่20นะครับทีมที่20เป็น บ้านวังตลาดสมบูรณ์ครับบ้านวังตลาดสมบูรณ์1บ้านวังตลาดสมบูรณ์1นะบ้านวังตลาดสมบูรณ์1ต่อมานะครับต่อมาทีมที่21นะครับทีมที่21ใกล้หมดแล้วนะครับคนใกล้หมดแล้วทีมที่21นะ เป็นโรงเรียนบ้านหินอ่าวโนนงามบ้านหินอ่าวโนนงาม1บ้านหินอ่าวโนนงาม1นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะพบกับโรงเรียนอะไรนะครับตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ทีมแล้วนะครับโอ้โห มาดูกันนะครับตอนนี้ไปเจอกับโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาขอนแก่นทีมที่1ครับมหาไถ่ศึกษาขอนแก่นทีมที่1นะครับ ต่อมานะครับภายในโต๊ะนะภายในโต๊ะจะมีโรงเรียนอะไรกันบ้างเอ่ยมานับผลฉลากตรงนี้3 2 1เป็นโรงเรียนชุมชนกระนวนครับจากจังหวัดขอนแก่นแน่เลยใช่ไหมกระนวนนี่ ชุมชนกระนวนจังหวัดขอนแก่นทีมที่1ครับเหมือนคุณชื่อตอนผมไปแข่งเขตนะครับก็มาต่อกันนะครับมาต่อกันมาต่อกัน ซุมจะเป็นโรงเรียนอะไร2 3ต่อมาถ้าใครจะเจอกับชุมกระนวนนะครับชุมกระนวนเป็นโรงเรียนเลยอนุกูลวิทยาทีม1ครับเลยอนุกูลวิทยาทีม1นะครับเลยอนุกูลวิทยาทีม1ก็ผลฉลากเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะครับมาจับกันต่อนะแก่นนครก็น่าจะออกหมดแล้วนะเราส่งมาแค่2นะครับ ก็มาต่อกันนะครับนี่ เป็นโรงเรียนบ้านหนองไห่วังขอนยมนางงามนะบ้านหนองไห่ วังขอนยมนางงาม1นะครับโหชื่อโรงเรียนยาวมาก ไปดูนะครับว่าจะพบกับโรงเรียนอะไรตอนนี้ชึบ เป็นโรงเรียนโคกโพชัยศึกษาทีมที่2ครับโคกโพชัยศึกษาทีมที่2นะครับ มาดูกันนะครับเหลือฉลากอยู่3ใบนะภายในโต๊ะจะเป็นโรงเรียนอะไรกันบ้างเอ่ยโอ้เราจับฉลากได้2ใบแล้วขอจับใหม่ครับนี่ เอาใบนี้แล้วกัน3 2 1โอ้สะอึกนะครับเป็นโรงเรียนกระเทียมวิทยา4ครับกระเทียมวิทยา4นะครับ ภายในโต๊ะจะเป็นโรงเรียนอะไรนะเราไม่ชัวร์ว่าเหลือโรงเรียนอะไรบ้างนะ2ทีมก็สุ่มขึ้นมา1อันนะครับ เป็นโรงเรียน แก่นนครวิทยาลัย1นะครับ แก่นนครวิทยาลัยทีมที่1นะอ๋อเดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึงนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าใครเจอกับแก่นนครนะ เราไม่ชัวร์ว่าลำดับไหนนะ ผมลืมบอกแก่นนคร2เขาก็ส่งมาหรือผมอ่านไม่ครบเดี๋ยวนะอันนี้เป็นล็อตเดียวกันนะครับล็อตเดียวกันนี่โรงเรียนอ๋อนี่ไงหนองกรุงวันดีประชาสรรค์นะครับเจอกับใครอ๋อนี่นะครับทุกคนเราขอสรุปใหม่นะเป็นแก่นนครวิทยาลัย2ครับทีมที่1นะครับอ๋อไม่ใช่โรงเรียนเราโอเคเพราะทีมหนองกรุงตึงมากนะครับหนองกรุงตึงมากเราอ่านฉลากผิดนะครับนี่เราลืมเราอ่านไม่ครบเอง มาดูทีมสุดท้ายนะครับทีมสุดท้ายที่คิดว่าถ้าเขามาครบคือชนะบายไปครับเราจะมาเปิดครับ3 2 1ชึบเป็นโรงเรียน อะไรอะ วังทรายขาววิทยาครับวังทรายขาววิทยานะครับวังทรายขาววิทยา ก็ผลการจับฉลากก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับเหลือ
การวางสายนะครับตอนนี้เหลือการวางสายนะ ก็เดี๋ยวเราจะวางสาย ให้ทุกคนเห็นท้ายคลิปเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายก็น่าจะมีถ้วยรางวัลให้อยู่นะครับรายการนี้ก็นี่ได้มาจากรายการที่ไปแข่งในจังหวัดตากนะครับก็ตอนนี้คลิปโดนลิขสิทธิ์ไปนะครับก็เลยทำให้ คนอาจจะไม่เห็นคลิปนี้นะครับก็นี่นะครับที่เป็นถ้วยได้ก็เผื่อทุกคนมาเห็นในถ้วยนี้ก็อาจจะมีแรงบันดาลใจในการแข่งสนามนี้มากขึ้นครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกทีมนะครับผ่าน การแข่งขันในครั้งนี้ไปด้วยดีนะครับขอให้จับเบี้ยดีๆกันทุกทีมนะครับ ผมเป็นกรรมการกลางจริงๆครับถึงจะส่งโรงเรียนตัวเองมาแข่งและก็เคยเรียนอยู่ที่นี่แต่ผมจะเป็นกลางให้ดีที่สุดนะครับโดย สามารถสอบถามอะไรจากผมโดยตรงก็ได้นะครับสามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับที่ Facebook IG I love Amath นะครับ I love _a_math นะครับเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ ก็ YouTube ก็ที่นี่เลยนะครับก็สำหรับคลิปการสุ่มสายฉลากในครั้งนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการโปร่งใสทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นการสุ่มที่ทุกคน เห็นว่าเราไม่ตัดเลยนะก็คือเราจะไม่ตัดนะครับก็มันก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะครับยกเว้นนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงจากคณะกรรมการท่านอื่นนะครับอันนี้เราก็ ยังไม่ทราบนะครับคลิปอาจจะลงไปก่อนนะก็เดี๋ยวเจอกันที่หน้างานนะครับสวัสดีครับเข้ามาทักทายกันได้นะ